งานตำรวจแห่งชาติวันนี้นี่มาทำอะไรฮะ
ครับ ครับ เอาประเด็นแรก ต้องก็คือต้องเรื่องส่วนตัวผมก่อน เพราะหลังจากที่มีข่าวผมกับ คุณชูวิทย์มาเรื่อยนะเขาเป็นคนดีสีสังคม ผมมันเป็นคนเลวนะ วันนี้ผมมาแสดงความบริสุทธิ์ใจนะวันนี้ผม มาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็อดีตที่ทำงานเก่าของผมด้วยนะขณะนี้ประสานกับ นายเวรผู้จัดการตำรวจแห่งชาติอยู่นะแต่อาจจะติดภารกิจท่านรองนายกประวิตรขณะนี้ก็เป็นได้นะ เพื่อที่ว่า ถ้าหาก มีการกล่าวหาผมหรือผม เกี่ยวข้องกับกลุ่มธุรกิจจีนสีเทานะมีข่าวตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมีการออกหมายจับใหญ่นะจับผมมั้งก็พูดเขาก็มีการพูดว่าเป็นผมเลยล่ะ แต่น่าเชื่อว่าพอหลังจากเขาพออาจจะมีข้อมูลภายใน พอบอกว่าไม่ใช่เป็นผมก็พูดไปเลยพูดไปอีกอย่างแล้วบอกโอ้ยผมเล็กนิดเดียวจะไปถ้าจะจับใหญ่ไม่ใช่ผมแล้วแต่ที่แล้วประโคมใหญ่เลยว่าจะจับใหญ่คือจะจับตัวผม วันนี้ เขาก็แบบนี้นะคนเรามันเขาก็เลอะเลือนไปเรื่อยนะเช้าสายบ่ายเย็นพูดมันไม่ได้ตรงกันเป็นสาระ นี่ในเมื่อผมมาวันนี้แล้วผมเองเนี่ยผมก็จะบอก วันที่ถือมาวันก่อนก็แสดงให้ดูแล้วที่ถือมาก็คือหนังสือเดินทาง ของผมพาสปอร์ตผมจะเอาพาสปอร์ตมาฝากไว้ที่ผบ.ตร.เลยท่านไม่รับฝากไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปฝากไว้ที่ผู้กำกับสน.ปทุมวัน นะ เมื่อพ้น สัปดาห์นี้ หรือกระทั่งมีการออกหมายจับที่บอกว่าตอนนี้ผมเล็กๆแล้วจะไปจับใหญ่ใหญ่กว่านั้นใหญ่กว่าผม ก็ดีนะถ้าจับกลุ่มให้ถึงตัวการใหญ่ผมก็จะรอด้วยว่าการดำเนินการของ เจ้าหน้าที่รัฐณวันนี้ กับฝ่ายการเมือง ใครอยู่เหนือมากกว่าใคร วันนี้เป็นบทพิสูจน์
ทำไมถึงคิดว่าตำรวจเขาจะออกหมายจับเราครับท่าน
ก็มีคนออกคนที่ แหมชงสังคมนะพูดไปพูดเหมือนตัวเองทำสำนวนการสอบสวนเองก็เขาเป็นคนเอาเรื่องนี้ออกมาเปิดเผยนี่เขามีความดีความชอบนะเขาก็ผมบอกก็ไปให้สุดซอยเหมือนผมอ่ะเดี๋ยวผมก็จะดำเนินคดีในคดีความผิดที่ผมพบเห็นอย่างที่โรงแรมที่เกิดเหตุผมก็จะไปให้สุดซอยเหมือนกันต่างคนต่างไปให้สุดทางและเรื่องมาพาดพิงถึงผมไอ้พวกเฉียดเฉียดเนี่ยนะซ้อนท้ายกันเยอะพูดชื่อมาเลยอย่ามาใช้เหลี่ยมทางกฎหมายเฉียดไปเฉียดมาเอาพูดมาตรงๆเลยไอ้อย่างถ้าพูดมาแล้วเนี่ยผมดำเนินคดีแน่นอนตอนนี้มันก็เป็นคดีร่วม10คดี ที่มาพูดถึงผมและมีพยานหลักฐานแต่อย่ามาใช้เทคนิคทางกฎหมายมา คนนั้นคนนี้ เอาเต็มๆกันดีกว่านะแต่ไอ้เรื่องไปพูดจา ทะเลาะกันชกกันอันนั้นมัน มันดราม่าไปเปล่า อย่างนั้นไม่เอา ไม่เกิดประโยชน์แต่ว่าถ้าคุณพูดถึงผมพาดพิงกล่าวหา บ้านเมืองกฎหมายมี ผมก็สู้มาตลอดผมนักสู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นพวกคุณก็อย่าหลบถ้าคุณมั่นใจจริง ภารกิจวันนี้หลังจากผมพบผบ.ตร.วันนี้ผมนำเอกสารมาด้วยนะ3กระเป๋าไม่ได้มาแบบปากเปล่าเหมือนใครบางคน ถ้าหาก เขาให้ผมได้ร่วมทำงานนะหมายถึงให้ข้อมูล เหมือนหลังหลายๆคดีเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่เลี่ยงที่จะไม่ให้ผมเข้าไปมีส่วนร่วมในคดีแล้วก็รู้ไงว่าผมเนี่ยมันคดีเนี่ยถ้าผมจะเข้าไปร่วมเนี่ยผ่านมาเลยตั้งแต่คดีแตงโมเอา หรือคดีไอ้นายสมชายไอ้หลงจู้ระยอง ไม่เอาผมเข้าไปในสำนวนแล้วเป็นไงอ่ะผลคดี ศาลยกฟ้องนี่หลงจู้นายสมชายประกันตัวมาตั้งแต่8 เมษายน 65รู้ไหมก็รู้กันอยู่ แต่ ไอ้น้องผมไอ้โป้ทุกวันนี้ก็ยังประกันไม่ได้ไม่รู้มีใครไปก้าวก่ายกระบวนการยุติธรรมถึงขั้นพูดว่านี่อำนาจรัฐสั่งไม่ให้ประกันตัวนะผมก็ มันความแตกต่างในคดีมันเห็นถูกไหม
ครับ
อย่างวันนี้ถ้าคุณเต็มใจนะให้ผมเข้าร่วม ในเป็นส่วนหนึ่งในคดี ผมว่าผมยืนยันได้นะคดีเนี่ยจะไป ถึงที่สุดแต่ถ้าหากพวกคุณ ก็คือถ้าผมเข้าไปยุ่งเกี่ยวในผมไปในฐานะพยานนะแล้วเป็นข้อมูลสำคัญแน่นอนผมคงไม่มาเอาข้อมูลปากเปล่าพ่นน้ำลายไปวันๆไม่ใช่ แต่พอผมเข้าไปยุ่งเกี่ยวในคดีคดีมันจะเบี่ยงเบนไม่ได้ไงมันจะวิ่งเต้นไม่ได้นี่คือเหตุนี่เป็นประเด็นที่ เอาผมเข้าไปในสำนวนแล้วเดี๋ยวดึงไม่ออก
ข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันจะเป็นผลดีกับตัวของกลุ่มจีนหรือว่าเป็นผลเสียกับกลุ่มจีนที่ออกหมายจับ
มันมีทั้งบวกและลบมันมีทั้งสองด้านนะเรื่องไหนจริง คุณก็ไปตรวจสอบนะเพราะผมตรวจสอบเชิงลึกลึกจริงๆเนี่ยมันต้องเป็นระบบราชการผมตรวจสอบด้วยคำพูดด้วยความสัมพันธ์ส่วนตัวก็สอบถามเขาแต่ในเชิงลึกถ้าคุณปรากฏธุรกรรมการเงินหรือเหตุที่ พอที่จะดำเนินคดีพวกเขาผม จะไปปิดกั้นอะไรล่ะพวกคุณก็ดำเนินการสิถูกไหมผมไม่ได้มาติดใจเรื่องอะไรพวกนี้เลย ไม่ใช่ผมไปปกป้องสีเทาทั้งหมดไอ้ที่ผมออกมาปกป้องอ่ะช่วยตีความใหม่ผมมาปกป้องนักธุรกิจคนจีนที่เขาทำมาหากินอย่างถูกต้องในประเทศไทยฟังไว้ให้ด้วยและไอ้ผมไปขายชาติ แล้วชาตินี้ไม่ผมขายแล้วผมจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะถ้ามีแผ่นดินใหม่ที่ไหนให้ผมก็จะไปถ้าเอาคำนี้มาพูดกับผมแล้วช่วยรู้ด้วยนะ ผมชีวิตผมนะผมตั้งแต่ เริ่มรับราชการตำรวจไปศึกษาติดตามดูด้วยเพียงแต่ผมมันอยู่ในระบบของเขาไม่ได้ผมก็ออกมาถูกไหมไอ้แบบเนี้ยไอ้อย่างเงี้ยให้ผมตัดสินใจผมก็ตามข้อเท็จจริงนะถ้าหากมันไปกระทบการเมือง ผมก็ไม่ได้สนใจ เพราะอย่างนั้นเขาก็สะกิดผมออกดีกว่า อยู่ไปเดี๋ยวพวกเขาเดือดร้อนคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าผมขนาดนั้นผมก็บอกไม่เป็นไร ผมบายให้ได้เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวผมผมก็พอใจแล้ว
พี่ต่อคะทั้ง3กระเป๋านี้เป็นเกี่ยวข้องกับคุณเดวิดกับคุณจีนล้วนๆหรือมีขบวนการอื่นด้วยคะ
เกี่ยวหมด เกี่ยวหมดก็ผมถึงบอกไงว่าเดี๋ยววันนี้มันไม่ภารกิจผมเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่ว่าผบ.ตร.นะเดี๋ยวก็จะต้องมีอธิบดีกรมสรรพากร สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดมันมีอีกหลายหน่วยงานที่ผมจะไปครับ
ก็แสดงว่าเรามีข้อมูลว่ามีตำรวจมีอะไรไปรับเงินจากกลุ่มทุนจีนกลุ่มนี้ใช่ไหมฮะที่เรามี
มันยิ่งกว่ามีแล้วคดีนี้ผมพูดว่ามันเป็นกระบวนการใหญ่มากมันเป็นกระบวนการพูดไปเนี่ยมันต้องกลับมันกลับไปถึงคดีซึ่งพวกคุณก็ลืมแต่ผมมันไม่ลืมเพราะข้อมูลผมตั้งแต่มีประเด็นการจับกุมไอ้ตุนมีหลัดอ่ะผมพูดพวกคุณอย่างนี้เลยแล้วกันแล้วมันเกี่ยวเชื่อมโยงอะไรกันยังไงเกี่ยวข้องกับธุรกิจจีนสีเทาหรือเกี่ยวข้องกับไอ้นายบางคนนู่นนี่มีไง คุณไม่เห็นภาพรวมแต่ผมมีข้อมูลซึ่งมันเป็นภาพรวมทั้งหมดแล้วผมจิ้มได้จิ้มได้จิ้มได้ว่านี่คืออะไร
ตำรวจยศไหนคะพี่ต่อ
ข้อมูลส่งให้ ครับ
ตำรวจยศไหน
ตำรวจยศไหนที่รับเงินจากกลุ่มนี้
นายพลตำรวจเอกพวกนี้เขาจะไปให้ไหมเด็กๆอ่ะ เขาไม่เคยมองระดับเด็กๆนะ
พี่ต่อครับวันนี้เนี่ยมีหลายคนออกมาโจมตีพี่ต่อทั้งตัวของกองสลากพลัด
อ่าฮะ
ทั้งตัวของชูวิทย์เครืออื่นเนี่ยเรามองยังไง
โถ โถ ผมก็บอกปะโถคนพวกนี้นี่ไม่ใช่ผมมาถือเนื้อถือตัวอะไรนะ คุณก็เพิ่งโผล่มา ไม่กี่ สัก2 ปี 3 ปีนี้มาทีก็ใหญ่มากมายคนเราถ้ามันมีฐานะอะไรมาก่อน มันก็คงพอจะทราบได้อยู่ๆมันรวยปุ๊บปั๊บขึ้นมามันเรื่องอะไรแล้วเล่นกันนะเล่นไปเพียงแต่ผมเนี่ยที่ผมเวลา timing มันเป็นเรื่องสำคัญอำนาจรัฐ คือสิ่งที่ผมกังวล ถ้าหากอำนาจรัฐยืนยันระดับ2 3 ป.ยืนยันว่าสันธนะเดินหน้าไม่มี ละเว้นให้ใครไม่ว่าหน้าไหน จัดการอ้าวอย่างนี้ผมก็เดี๋ยวขอสวัสดีท่านรองนายกประวิตรด้วยสักครั้งในชีวิต
อยากฝากอะไรไปถึงกลุ่ม คนที่ออกมาโจมตีร่วมกันไหมเนี่ย
ลุมมาเลยลุมเปิดหน้าออกมาเยอะๆแล้วเดี๋ยวพอมีคดีปั๊บมันจะได้นี่แหละนะเป็นพวงใหญ่เลยนะไม่ต้องกังวลออกมาเถอะผมไม่ได้หน้าก็จริงๆไม่เคยใช้ครีมหน้าก็บางแต่ว่าผมยอมให้พวกคุณถล่มก่อน
อ่า
ไม่มีผล ไม่มีผลสำหรับผมและผม ไม่ลงไปเล่นด้วยหรอกนะ ขี้จะเอานิ้วไปจิ้มไหมคนอย่างผมแค่ได้กินผมก็ชะงักแล้วอยากจะเดินหนี
มันเป็นการโต้ตอบรายวันกันไหมระหว่างคุณสันธนะกับชูวิทย์กับอะไรอย่างเงี้ย
นะ ก็นี่ไงผมนึกบอกไม่มีประโยชน์ผมนึกบอกคือบางที ปล่อยเขาพร่ำพูดมากเนี่ยนะ มันก็คือผมกังวลสังคมไง มันก็เคยเป็นเรื่องความแตกแยกในทางสังคมอย่าลืมนะกลุ่มที่สนับสนุนผมมีไม่ได้น้อยกว่าแต่พอหย่อนเข้าไปนิดติ่งหนึ่งตึ้งแม่งก็ทัวร์ลงปั้มผมก็บอกอุ้ยเสียเวลาอ่านใช่ไหมไม่ต้องหรอกเพราะไป ในโซเชียลไปให้ผมบอกไม่ต้องหรอกแม้แต่คอมเมนต์เดียวเพราะไปคอมเมนต์หนึ่งเดี๋ยวคุณก็เสียเวลามันมาลุมคุณคุณเอาไปทำธุรกิจอย่างอื่นสำหรับผมคนนี้ไม่มีผลยังไงก็ไม่มีผล นะใส่เข้าไปเถอะกี่คอมเมนต์ใส่เข้าไปข้างในโทรศัพท์ใส่เข้าไปแต่อย่าดันเอาโทรศัพท์มาขว้างผมนะอย่างนี้โดนถ้าอย่างนี้มีผล
พี่สันธนะครับเรื่องนายขายหวยฮะที่พาพี่สันธนะออกรายการโทรทัศน์
ก็เขาต้องการกับผมเนี่ยไปพิงผมไปคือผมไปเปิดซีนให้เขาไงถ้าหากผมไม่ไปนั่งวันนั้นเขาก็ยังไม่มีซีนถูกไหมผมไปเปิดซีนให้เขาวันนี้ยังสนใจจะตามอีกโอ้เอาเรตติ้งไปแล้วนี่เอาไปเยอะๆถูกไหมแล้วเดี๋ยวถึงเวลานะถึงเวลาดูซิไอ้ที่ มันจะช่วยอะไรคุณและไอ้ใครที่มาพูดมาใกล้ชิดนะนี่เป็นเรื่อง คดี อะไร คดีอะไรเดี๋ยวพวกคุณจะได้เห็นและคุณจะ ตกใจกับสิ่งที่ว่าเฮ้ยเม็ดเงินมันมหาศาลขนาดนี้เชียวหรือ <laughs> ผมจะพูดแล้วจะเป็นคดีที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุดในเรื่องเกี่ยวกับการทำความผิดอาญาร้ายแรง จะใหญ่ที่สุดมูลค่าซึ่งพวกคุณจะไม่ เฮ้ยมันจริงเหรอแล้วจริงไหมเดี๋ยวดูให้ผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่รัฐ นะเขา ดำเนินการถ้าเขาให้โอกาสผมแต่ถ้าเขาต้องการจะปิด บัญชี ก็แล้วแต่ถูกไหมอันนี้ถ้าสังคมมองว่า ผมไม่มีค่าก็ไม่เป็นไรครับ
พี่สันทนาคะที่อยากเข้ามาร่วมด้วยเพราะว่าไม่เชื่อมั่นการทำงานของตำรวจเหรอคะ
เราก็เป็นพนักงานสอบสวนมาก่อน เป็นตำรวจมาก่อนผมไม่ใช่ทำงานอะไรไม่เป็นงานตำรวจผมเป็นทุกหน้างานถึงทราบดีฝ่ายการเมืองผมก็เห็นสัญญาณอะไรอยู่ก็ทราบเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้มันเราก็ต้องมีข้อกังวล แต่ถ้าหากว่าเขาบริสุทธิ์ใจจริงฮะผมมาตรวจสอบผมได้ตลอดหรือหากผมกระทำอะไรไม่ถูกต้องคุณก็ดำเนินคดีผมอย่างวันนี้ ถึงคนอดีตผบ.ตร.มาพูดด่าผมทุกวันไถอย่างเงี้ยผมก็จะมาบอกว่ามันขณะเป็นเขาเป็นเนี่ยผมก็ยังเจอเขาแล้วเขาไม่ล่อผมตั้งแต่เขามีตำแหน่งหน้าที่พูดมันพูดได้ไงเวลาพูดพูดได้แล้วอยู่ตรงไหนอ่ะแล้วประเทศนี้คนไหนอ่ะผมไถก็พูด มาสักคนสิถูกไหมมาสักคนมาของจริงของปลอมเดี๋ยวผมก็เค้นได้หมดอ่ะถูกไหมไปรับงานใครมาอย่างนี้ผมไม่ได้กังวลแต่ให้มันมีหลักฐานว่าผมเกี่ยวข้องด้วยจริงๆอันนี้ผมก็รออยู่ไงถูกนะ
แต่ถ้าจะมาในฐานะพยานมาร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนั้นแล้วเราเกี่ยวข้องในส่วนไหนอะคะพี่
ก็ผมนำพยานหลักฐานสำคัญมาแล้วชี้ช่องไอ้คุณไม่รู้หรือคุณแกล้งไม่รู้ผมรู้อ่ะ ผมรู้แล้วคุณดำเนินการสิคุณอย่าไปข้ามสิ หมายจับออกมาจับบางคนไม่จับบางคนอย่างนี้ถูกไหมหรือบางคนรู้ว่าถูกหมายจับเพราะคดีมันดิ้นไม่ได้ก็ต้องออกหมายแต่พอออกหมายจับครับ เขารู้พร้อมเลยพอเขาถูกออกหมายจับปั๊บบินออกนอกประเทศ ใครไปบอก ใครไปส่งซิกอย่างนี้ ผมรู้ความเคลื่อนไหวขนาดนี้และผมทำงานคนเดียวได้ไหมผมบอกไอ้คนที่มันโอ้โหคงมีคนให้ข้อมูลทั้งสังคมมาผมมีคนให้ข้อมูลเชิงลึกไม่ได้ผิวๆด้วย ก็สุดแล้วแต่มาพิสูจน์กันผมไม่ต้องการเป็นคนดีของสังคมไม่ต้องกังวลผมไม่ไปแย่งตำแหน่งนี้ของคุณนะผมไม่ต้องการชีวิตพ้นจากราชการแล้ว ประกาศสักใบโล่ สักผมไม่ใช่คนแบบนั้นผมไม่ได้ติดยึดอะไรแต่วันนี้เอาใครทำได้มากกว่าใครก็อย่ามาขวางกัน ครับ
คือสรุปแล้วเอาง่ายๆวันนี้พี่สันธนะมายืนยันความบริสุทธิ์ใจกับตำรวจใช่ไหมฮะ
อันนี้คือเรื่องตัวเรา นะว่าหากเขาให้เขาผมนั่งรอเลยให้เขาตรวจสอบเลยให้เขาประกาศไปเลยเจ้าหน้าที่ทั้งทุกสน.ในนครบาลหรือทั่วประเทศไทยเลยผมนั่งรอข้อหาอยู่มีไหมถ้าหลังจากวันนี้ให้ผมรอถึงเที่ยงคืนผมก็รอไม่เป็นไรนะถ้าหลังจากเที่ยงคืนวันนี้ไม่มีข้อกล่าวหาผมก็ไอ้ปาก จะไม่อยากใช้คำพูดไม่ดีเอานะไอ้พวกปากเหม็นๆทั้งหลายก็หยุดซะหยุดพูดนะหรือพูดต่อพวกคุณก็เหม็นเองนะ
แล้วจะแจ้งข้อหาคุณชูวิทย์ด้วยไหมคะที่เขา
ผมแจ้งไปแล้วแจ้งอีกหลายคดีนี่กำลังรวบรวมเพิ่มเติมอีกนี่ก็จะนี่เดี๋ยวฝ่ายทีมงานผมฝ่ายกฎหมายกำลังรวบรวมผมยังไม่มีเวลาเดี๋ยวผมก็จะไปแจ้งใครพูดอะไรมาผมรวบรวมสะสมไว้เดี๋ยวมีเวลาก็ดำเนินการพร้อมพยานหลักฐานทำทางทั้งหมด
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง